จะให้ดูว่าการเชื่อมั่นในแผนเนี่ยนะมัน ทำให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จง่าย อย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกง่ายๆเลยนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ย เฮ้ยผมฝึกตัวเองยังไงเนาะในการทำนะครับ ผมก็เขียนแบบนี้เลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดใครเรียนมาเนาะเรียนด้วยกันมาเนาะเขาจะเข้าใจ pattern ถูกไหมครับ คือทุกวันนี้ผมก็ยังวาดอยู่นะ เนี่ยเวลาผมเทรดเนาะผมก็จะวาดเลยว่าโอเค จังหวะที่เรารอเข้าเนี่ยเป็นจังหวะอะไร เรารอเข้าจังหวะไหนครับ เรารอเข้า demand นี้ใช่ไหมครับ demand นี้คืออะไรครับ drop base rally ถูกไหมครับ ผมก็เอามาวาดง่ายๆเลยครับเนี่ยจุดที่เรารอเข้าคือ เนี่ยขึ้นไป drop base rally นะครับ เนี่ยผมก็วาดอย่างนี้เลยครับ เหมือนเด็กอนุบาลทำการบ้านเนี่ย มันช่วยเราเก่งขึ้นจริงๆนะครับ ลองไปทำดูนะครับ เนี่ยเหมือนกับที่เราเคยเรียนใช่ไหมแต่ก่อนถ้าอยากจำอะไรก็ให้ฝึกเขียนฝึกวาดนะฝึกวาด pattern rally base rally ถูกไหมครับฝึกวาด นี่เห็นไหม rally base drop เห็นไหมครับ ฝึกวาด เนี่ยเราฝึกวาดซ้ำๆเลยครับ drop base drop การที่เราวาดบ่อยๆ มันทำให้เราเนี่ย เห็นภาพเวลาเจอกราฟจริง นะครับ แล้วมันทำให้เราเนี่ยมีสมาธิ เช่น คือถ้าเกิดเราไม่วาดรูป pattern พวกนี้เวลาเจอกราฟจริง เราอาจจะเผลอไปเข้าเทรดจังหวะแปลกๆก็ได้นะ เราอาจจะแบบอ้าวตรงนี้ไม่รู้อะกด buy ไว้ก่อนแล้วกัน เอ้ยหรือกด sell ดีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเราจะเทรดจังหวะแปลกๆนะ แต่ถ้าเกิดเราวาดอะเราจะเห็นจังหวะกราฟมากขึ้นอ่ะเหมือนตรงนี้ เห็นไหมครับ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ เราเห็นอะไรครับ rally ใช่ไหมครับ base drop แล้วสุดท้ายถ้าเราเรียนมาราคาต้องกลับเข้าไปแล้วลงมาเราก็คือ sell ตรงนี้ อ่ะมาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ rally base drop เนาะ supply zone นะครับ ครับ ราคากลับขึ้นมาไหม เห็นไหมครับ TP แล้วนะ เร็วมากเลยนะ ดูอีกครั้งครับทุกคน ดู 5 นาที 15 นาทีก็ได้ ดูนะครับ นี่ ราคาเกิดอะไรขึ้นครับ ลงมาปุ๊บปุ๊บปั๊บ TP เลยเห็นไหมครับ เร็วมากเลยนะ เนี่ยเข้าตรงนี้นะ บวกมา 700 จุด ง่ายไหม มันเกิดจากอะไรครับ การที่เราฝึกวาดรูปอะไรอย่างนี้แหละ นะครับ มันทำให้เราเนี่ย เห็น จังหวะเทรดมากขึ้นนะครับ